สวัสดีครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ก็ยังไงขอฝากช่อง YouTube เว็บไซต์ thescore ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเริ่มที่การสรุปผลคลิปเมื่อวานนะครับ ก็ ให้สูงไปที่เฟยนูร์ดนะครับ ก็ จบแค่ 0-1 นะครับ เราก็เสียเต็มไปนะครับเมื่อวาน เป็นบอลบุกกันทั้งเกมนะครับ แต่มายิงนาทีที่ 90 นะครับ ก็เสียดายมากนะเมื่อวาน แถมเวลาแกรมนะครับ ก็ จบที่ 2-6 นะครับ ก็ เข้าไปคู่หนึ่งนะครับ ตายคู่หนึ่งเข้าคู่หนึ่งนะครับ แถมเวลาแกรมนะครับ สเต็ปเวลาแกรมนะครับ ก็แตกนะครับเมื่อวานนะครับ ก็ถือว่าได้กำไรนิดหน่อยนะครับ เสียบอลเต็งได้เต็งตัวหนึ่งเสียตัวหนึ่งครับ วันนี้นะครับเราจะไปวิเคราะห์บอลเป็นบอล นอร์เวย์นะครับ ผมก็ได้ลงสเต็ปไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเว็บไซต์ thescore แล้วก็ Facebook ส่วนตัวของผมนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะไปวิเคราะห์ คู่อาเลซุนนะครับ เป็นบอลเต็งนะครับ ผู้เปิดราคาเปิดมาได้สูงทีเดียวนะครับ สูง 3 ลูกโคตร3 ลูกครึ่งเลยนะครับ ก็ทำไมถึงเปิดมาสูงขนาดนี้นะครับ เพราะว่าผมมั่นใจที่สุดน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จากตารางคะแนนของอาเลซุนนะครับ วันนี้ เขาแข่ง 26 นัดนะครับ ชนะ 14 เสมอ 9 แพ้ 3 นะครับ ได้ถึง 59 ลูกนะครับ เสีย 36 นะครับ มีแต้ม 51 นะครับ เขาอยู่อันดับ 2 นะครับ ส่วนสตาร์คริสเตนเซ่นนะครับ เขาอยู่อันดับ 9 นะครับ แข่ง 26 นัด ชนะ 9 เสมอ 6 แพ้ไปถึง 11 นะครับ สกอร์ได้เสีย 51 เสีย 52 นะครับ ก็ถือว่า แข่งเพียง 26 นัดนะครับ เขาได้ถึง 51 เสียถึง 52 นะครับ แถมราคาเปิดมาค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ เพราะว่า เราจะไปดูที่สถิตินะครับ สถิติที่พบกันมาก็สตาร์คริสเตนเซ่นชนะในบ้าน 2-0 นะครับ ก็จะเป็นบอลสูงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ผู้เปิดราคาเปิดมานะครับ แต่ว่าเราไปดูทาง อาเลซุนนะครับ นัด 5 นัดล่าสุดจะเป็นบอลสูงซะส่วนใหญ่นะครับ ก็มีต่ำเพียงนัดเดียวนะครับ ส่วนสตาร์คริสเตนเซ่นนะครับ ก็จะเป็นบอลสูงเช่นกันนะครับ เราจะมาวัดกันที่ 5 นัดล่าสุดของเกมนะครับ ก็จะเป็นบอลสูงซะส่วนใหญ่นะครับ ต่ำเพียงนัดเดียวนะครับ ผมถึงมั่นใจคู่นี้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าตารางคะแนนนะครับ วันนี้นะครับ อาเลซุนนะครับ เขาต้องการแต้มแน่นอนนะครับ เพื่อรั้งที่ 2 ไว้นะครับ เพราะว่าสโมสรเจฟนะครับเขาถ้าเขาชนะวันนี้นะครับ เขาจะดีดขึ้นเป็น ที่ 2 นะครับ แต่ว่าอาเลซุนต้องการแต้มมากเลยนะครับวันนี้ แล้วก็มีเฟรดิกสตั๊ดนะครับ อีกคู่หนึ่งผมเป็น คู่ทีมรักของผมนะครับ ก็ให้เป็นเดี๋ยววิเคราะห์อีกคู่หนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้นะครับตัวเต็งจะเป็นสูงอาเลซุนนะครับ3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับ ส่วนเฟรดิกสตั๊ดนะครับ วันนี้ก็เปิดมาสูง3ทีเดียวนะครับ เขาอยู่อันดับ4นะครับ แข่ง26นัดนะครับ ชนะ14นะครับ เสมอ6แพ้6นะครับ ได้54เสีย36นะครับ ถือว่าเป็นบอลที่ยิงได้เยอะทีเดียวครับ เราก็จะไปดูที่ตารางคะแนนนะครับ เพราะว่าเฟรดิกสตั๊ดก็ต้องการแต้มนะครับ เพื่อพึ่งดีดขึ้นนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นคู่ อันนี้เลดฮามนะครับ ก็ สกอร์ได้เสียเขาค่อนข้างดีนะครับ แถมดูครับเขาชนะรัวฟอสมา 4-0 นะครับ แพ้ฮามคาม 3-0 นะครับ ก็ซึ่งเป็นสกอร์สูงเนี่ยครับจาก 10 นัดเป็น 7 นัดทีเดียวครับ ส่วนเยือนนะครับก็ผลงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้ผมให้อยู่ ตัวเต็งนะครับ สูงอาเลซุนนะครับ สเต็ปผมก็ได้ลงไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ